มาเด้อเสียงเอ้ย อันเมื่อนี้เอาจังหวัดจังไอมาพร้อมนะ คำมามาแล้ว มามาแล้วสุภาพรมาแล้วสุภาพรหลาหลาในมหาแม่ป่าใหญ่ลูกสะใภ้ลูกนาเอาเอาแม่นสุคนลำมาโดนทนโศกทานคำชูบ่ได้หางยาสุปาลาหน่อยปล่อยทิมอยู่กลางดงสมประสงค์ล้ำมือนี่วังให้ดีแม่นสุยางทั้งท่าทางบาดยอนล้ำก่อนแม่นสุแนวดีหรือหายก็หวังใดกำลังใจจากอีแม่ ใครแหน่สุหมู่เจ้าเชียร์หลานใหม่บอกปล่อยวางซะแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะรางวัลน้ำใจจากอีพอเฮา ขอบคุณหลายๆค่ะรางวัลน้ำใจจากพิธีตั้ง ยอคู่แล้ว ทุกอย่าง เสียงเอ้ยเสียง เสียงมาเลิงเติงอ่าง ฟังแล้ว มวนบ่นอ ขอบคุณแฟนที่นั่งจอที่รอเบิ่งการแสดง ดีใจแห่งที่แฟนๆเป็นบุญที่นางเออ โลน ขั้นลุตอน ให้เชียร์ไว้ เป็นแรงใจ สว่าง ขอบคุณพ่อผู้เพิ่นจ้าง ขอบคุณแม่ผู้เพิ่นจ้าง เป็นฟังได้บ่ซอยเชีย สุภาพรขอกราบก้มอีกเถื่อที่เชียร์หนู ถ้าเน้นโดดจนเจือ บอกเบื่อเสียง โอ้ยลำ ร้อง มาฉลองในงานทานขอวันหวานให้สมทรง สาวอำนาจจะเริญบ่ดังดง คนบ้านคงรูปร่างตี ให้เที่ยวไอ ให้ใจสูงแม่ดูเป็นโอ้ยเป็นเด้อ โอ้ยนา ยละนาม เจอสามชาเสือเขาด้วยค่อยออกนอกหัวซิมลัดเด้อผู้เปล่าเด้อ เจอ เยอะเยอะเยอะ ถ้ายังใจพี่น้องโมท่านออกนะคะเนาะขอพี่น้องมักแนวไหนขอขึ้นมานะคะเดี๋ยวจัดให้ ขอบอนขอไหว ขอนำไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอน ขอจงมันเดินอย่าสับสนทั้งกายและใจ โลกได้มาลำจงนำสถิตคุ้มครอง จอมไตรทั้งพ้องคุ้มครองภัยผ่านไหววอน ทั่วทุกโลกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา รักษาคุ้มภัย อินเทพาเมขลานางไม้ ธรณี อยู่ไกล คุ้มภัยที่ดี มีไปอันตรายาในบ้านรักษาเว้น ทายามี วายเจ้าที่เจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ปัญญาไว้ความคืนบ่เรื่องคุณพ่อ พ่อพ่อบอนวานไม่ลืมคุณท่านอาจารย์คนสอนแต่งก่อนลำแนะนำพันตอน แต่งก่อนลำแนะนำพันตอนกับสิ่งลำกลอนแล้วเขาบอช่วยช่วย น้ำไม่เออน้ำสวยหูปองหลายทำน้องจึงแม่นแฟนได้ชื่นชมขอกราบกลมคุณพ่อแม่ทั้งสองที่ประกองนำพารักษาลูกมารองทำน้องนั้นยาอ่อนแอเป็นอื่นลำบัดคืนสอดเศร้าบุญคุณเจ้าเบิ่งแยงลำสอดแจงเสียงกายามีหลงก่อนปันหงลำแป้นเป็นกายอยู่จังหานบ้านเรือทรง เรือทรง คมในยาในเพื่อบุญคุณเหลือชะนีให้มาร้องโอลาม ยังจำอยู่นะอาจารย์หนูไม่ลืมท่านที่เคยสอนหนู ให้ความรักให้ความเอ็นดูให้วิชาความรู้ดูยังไม่ แอนตามตึงหนูว่าลืมคุณครูสอนให้หูแต่ปอหนึ่งอันรักมันมันซึ้งจำได้หอสุวรรณว่าอีกคันสันเดปุ๊บเก็บก่อนสุภาพรมาลืมคุณ ได้สายหนวลให้ลำสิง ขอบคุณพี่ดอนวนาขอบคุณครูบาอาจารย์ยกใส่เก่าเท่าเซลเอาไว้เท่าอีแม่เนาะ เชิญ วังใดเพื่อนสาวว่าอยากลุกบอกค่ะ ชอบตอนไหนสั่งมาได้นะคะ ขอฟังต่ออีกจากผลงานเพลง ค่ะเป็นทำนองสามชา ชีวิตหมอลำเป็นจังไดถ้าเกิดมาทุกอย่างปากหมองพระคำบ่ได้เยินเพิ่นบ่ได้อยู่หาเด้งบ้านนั้นหาเดาบ้านนี่หาได้ได้กินหาบ่ได้บ่ได้กินคุณแม่ก็ฟังอีกสักผลงานเพลงค่ะ ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำชีวิตเราออกหากินตอนค่ำเกิดเป็นหมอลำมันต่อยต่ำเหลือเกินไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงินไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงินลำบากเหลือเกินเมื่อต้องเดินทางไป บ้านไกลถ้าเราไปถึงค่ำถูกด่าประจำว่าว่าทำอะไร ต้องเร่งรีบแต่งตัวเร็วไวแทบจะหายใจไม่ทันบางที มีบางบ้านงั้นได้ไปคำมีบางบ้านงั้นได้ไปคำมาลำเดินหน้าซ้ำทำไมเพิ่นคอยกินแล้วนอนแต่อยู่บ่มีอายอาชีพคนขายเสียงเสียงพยายามใจพายการลำก็ต้องลำทุกแบบ การลำก็ต้องลำทุกแบบเดี๋ยวนี้เราแทบรับตัวไม่ทัน บางคนอยากฟังก่อนสร้างสรรค์รับตัวไม่ทันบางวันก็มี คนคนเดียวเอาแต่คนโมมา มันแสนยากลำบากชีวิตบางบ้านท่านก็ใจดีๆแต่ลำทุกปีท่านใจดีทุกอย่างตามใจใดท่านก่อนใดใดต้อง ตามใจใดท่านก่อนใดใดต้องหากก่อนใดบอกของก็ร้องอย่าขอ ล้างเตือนนั้นบางเธอบางทีแฟนจะมีคำคมจมน้ำเงินจาก โปรดอภัยให้เดือทัน เจ้าภาพ โปรดอภัยให้เด้อท่านเจ้าภาพหมอลำขอกราบเจ้าภาพแสนดีขอบพระคุณที่ตัดดุนทุกปี ขอบพระคุณที่ตัดดุนทุกปีหมอลำจะดีก็อยู่ที่ผู้ฟัง ฟังเอาไว้อย่าลืมไล่ป่าปอยฟังเอาไว้อย่าลืมไล่ป่าปอยหาสุขเอาคนหน่อยน้อยน้อยแต่ขอให้อยู่นานทุกผู้บ้านมีงานอย่าลืมกันรอแต่วันคอยเปิบ พอสา โอ้ยท่าเจ้า ขอบคุณมากค่ะไอเฮีย ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับดอกไม้สีแดงค่ะดอกกุหลาบแทนใจนะคะขอบคุณค่ะ อันเป็นตาแซบน้องกินเบียร์กระไดเนาะ โอ้ยหอมเบียร์เด้ เชิญ อาจารย์พี่เจ้า ขอบคุณค่ะที่บริหารแอลซอยเด้อ ทางผู้สาวหาสาว ขอบคุณหลายๆครับขอมาบาโลโซเดี๋ยวจัดให้นะคะ เอ้ยเอิญซ่อนบ่เพิ่นเสือขาวมาฮอนดีก็ดอกกระเดียแท้เนาะฮอนดีๆแนวนี่บัดย่ามสิซ้ำไหนเนาะ
เจ้าแน่ใจบอกว่าเราเป็นผู้บ่าวนั่น
พูดแล้วว่าเราเป็นหยัง ชายก็ไม่ใช่หญิงก็ไม่เชิง เชื่อ เจ้าพี่เดนชัยเจ้า อ่าต่างแดนไปจ้าจำหรือเปล่า ได้ยินข่าวว่าไปลาจากฉันไหม ห่างกันนิดอย่าได้คิดจากกันไป ซึ่งน้ำใจ มาลัยจากคนแฟนแฟนเชียร์บ้างนะเชียร์ฉันบ้างนะ อย่าเพิ่งลาไปเปล่าเมื่อยามขาดแคลนถึงกระดังก็หวังกำลังจากแฟนเชียร์หน้าแน่นแฟนแฟนไทยเป็นแรงใจ เธอได้ได้อาศัยแรงเชียร์รังได้จะลงโคกบ่ได้สามีถ้าพี่น้องบ่เชียร์หักน้องแน่พอได้เฮ็ดเมียเสียได้อายมีเมียอีดอกที่บอกเอาหัวนอนหักน้องอ่อนหลอนได้มาเห็นก็เป็นไปไปลาพี่ใจนอนสอนเออยันยันเชื่อย้อนย้ำให้เก็บบอลคอนดาอีพี่เห็นน้องดาวที่นี่มาตีน้องบ่สวยเจ้าดอกรวยกวยเพิ่มน้ำเพิง ให้โซสันน้ำแค่เด้อข้าว นี่ โอ้ยพี่น้องมาลุกคือบาเป็นปานคอนเสิร์ตเจ็ดสีเถอะเนาะบ้านเนาะ เอาพ่อ จะให้ใครจ้าอาเจ ถือพวงมาไล่เพื่อแต่ฮือขายบ่ <laughs> เบิร์ดละไปพี่ โอ้ยเหลือแต่ล่างออดจอด นี่นะเรือเขาว่าวาสนา จะเกิดมา เพื่อนเราเขาก็ไม่สนอ่านชีวิตพรหมลิขิตของบุคคลไม่ว่าตนเราเขาก็คงเช่นกันอ่านชีวิตพรหมลิขิตเส้นถนน จะเถิดตนประเด็นผิดอย่างมหันต์
เดอะเบสบูสเตอร์ครีม หน่วยบน งวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หก เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง หลุดไว้ หนึ่งสองสาม มายิ้ม สามสี่ เด่น เด่นมาก หมอลำขอเข้า ข้าวเปลือกข้าวสาร น้ำมันน้ำมัน นี่มันไปตัก สาลีตำนะครับ ขาดลงมาแบบครึ่งเลยนะครับ ขับรถผ่าออกมาเลย ผ่า มันลงมาแบบ ขาดครึ่งลงมาเลย คิดว่าคิดว่า ไม้ มันหลอกนะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยโหลดมาดูมันเห็นสีแดงๆคือ เราก็คิดว่ามันหลอก คนเล่นๆแต่พายุเข้า มาดูอีกทีนะครับย้ายรถแทบไม่ทันนะครับ โอ้โหนะครับ หกสี่
ชีวิตสุดแต่แต่เจ้าโลกันผู้สร้างสารเรานั้นให้ไปตามกรรม กรรมกับนี่กรรมนี่กรรมสัวเป้ามัวแต่เล่นนายละแห้งกรรมแบ่งนั้นแม่นกรรมควรกรรมหน้ากรรมส่วนส่วนมีได้ได้ขั้นกรรมไพ่บาดเปิดเปิดพวงกรรมพวงแต่เล่นแนวนั้นบ่มีกรรมดอกนี้มันแม่นกรรมหยัง โอ้ ปังตองเด้อเมืองเลอเด้อทา นี่ละคุณแม่ค่ะ คน นั่งกายวังกับโมนาวกติโลโกเขาผู้ใดสั่งคุณงามความดีข้าตายไปก็ย่อมขึ้นสวรรค์สันป่าเด้อแม่เด้อสันเจ็ดดาวดึงเขาผู้ใดทำแต่ความชั่วข้าตายไปก็ย่อมตกนรกบกใหม่กระทะท่องแดงบนละเผาใหม่เนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้พี่น้องมันตำแยของเราทำมันสั่งแต่คุณงามความดีค่ะให้มีแต่ความดีอยู่ในใจเสมอเพราะว่าปีใหม่นี่ค่ะเป็นปีนำโชคของพี่น้องเมื่อสุขสุขคนนะคะ อันพันว่ากรรมมีหลายกรรมต่อค่ะคุณมีสาขาวค่ะ เพิ่นว่ากรรมชั่วคือกรรมขี้นะจ๊ะ กรรมดีคือกรรมหมีกรรมหนอ บอกใจยังไงดี โลโซโบรัก เดี๋ยวจัดให้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก่อนสิจัดให้ต้องคำนวณซะก่อนว่าเงินไผหลายกว่ากัน ขอบคุณสำหรับอาจารย์นักดนตรีค่ะสุดยอดอาจารย์ดนตรีค่ะกระท่อมดนตรีค่ะอันมีแต่ผู้บ่าวอ้อยต่อยตัววงนี้ คำเอ้ยคำฉันชอบออกจากตัวเองตัวฉันเกรงประเด็นละจะไม่สงสารตามอะไรฉันไหนจึงไม่โปรดปรานอยู่สงสารฟ้าดินเห็นใจคนโจรฟ้าดินเห็นใจคนโจรสับสนวนเวียนเป็นไห้สับสนวนเวียนเป็นไห้ทำมาไหนก็บ่ได้คือหมูเป็นยังหมูหมูต้องก่อสร้างสมาใดเป็นก็เฮาเจ้าเกิดเบิ่งเท่าปากควร เป้าผู้ฟังลำเอ่ยโปรดสงสารสาวหมอลำ คนจนบางเอ้ย ก็สงสารน้องสงสารนงในเด้อไอ้ชายเด้อพายุเป็นหมู่กันจนฮอดมือเศร้า กับผู้ใดอยู่ฮอดมือเศร้า ก็เสียเราสองกลม กับเสียให้บายนมหมังเครื่องอีกหลายๆเทือ ก็เลือกก็ได้จะขึ้นมากนะ รอละล่ะรอละล่ะ